สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาล้างหน้านะคะ โอ้ย3 ทุ่มแล้วเพิ่งได้ล้างหน้าเนี่ยพี่น้อง <laughs> เราจะอาบน้ำกันแล้วค่ะนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ กำลังมองหาสบู่ดีๆไว้ล้างหน้านะคะลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็ติดตามพี่นิดไว้นะคะ พี่ก็เพิ่งใช้วันที่2แต่พี่เคยใช้2 ซองแล้วค่ะ มันดี หน้าใสนะคะ แล้วก็กระจางเราก็เลยแล้วก็หน้าหายมันด้วยเราก็เลย
เอาแล้วเสีย
เลือกใช้ตัวนี้ค่ะ มาล้างหน้ากันเลยค่ะ
รถเสีย แม่หัวเนี่ยรถเสีย
เดี๋ยว หากินตอนกลางคืน
เอาเลยลูกเอาไหน เอาไหนเดี๋ยวมาไป เอาไม่อะไรหนูจะเอาอะไร
เอาล้นอีกแล้วพี่น้องล้นรอบสอง บัตรที่เต็มสบู่ล้างหน้าเต็มห้องน้ำอยู่เดียว
ร้อนอากาศมันร้อน
แล้วเคยอยาก
อัดคลิปนี้แล้วเอาลง YouTube ด้วยนะขอบคุณเพื่อนๆลูกค้าทุกคนนะคะ แบบที่มาสาธารณะแล้วก็มาเจอกันนะคะ บางทีนะคะนิดอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงก็ขอบคุณณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีลูกค้านี่ก็คงจะไม่มีรายได้จากการขายของออนไลน์แน่นอนค่ะนะคะ บางทีเราก็ดูแลไม่ทั่วถึงลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ
แอร์ก็ทำไม่สวย
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่นิดได้คืนมานิดให้ลูกค้าคืนหมดนะคะ คือ ก็ให้ความรู้ทุกวัน ลูกค้าสามารถ เอาความรู้ที่นิดมาแบ่งปัน เกี่ยวกับการโปรแกรมจิต ไปโปรแกรมในชีวิตได้เลยค่ะ มันก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขนั่นเองค่ะ แล้วก็อาจจะเกิดความเฮงขึ้นได้
ฉี่ ใช่ใช่ ยัง
ตอนนี้มีแสง เนี่ยเราก็ใช้เรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เห็นผลการเปลี่ยนแปลงเอง นี่วันที่2เองนะคะ
มีสาม
ก็ติดตามไว้สำหรับใครที่สนใจก็รอให้ผิวหน้าพี่ดีขึ้นกว่านี้ก็แล้วกัน ค่อยมาสั่งซื้อก็ได้ แต่อยากจะให้ลองนะคะว่ามันใช้ดีจริงๆค่ะ เหมือน เนี่ยล้างหน้าไปสักพัก มีความรู้สึกว่าหน้าเรากระชับ แต่ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆ แม่ๆ พี่ๆ พี่น้องปองปายทุกคนต้อง ใส่ต่อเนื่องนะจ้านะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจนะคะ ลูกคนขอนแก่นนะจ๊ะพี่น้อง บ้านอยู่เมืองพลจ้ะพี่น้อง พี่น้องปองปายนะคะ เราอาจจะเจอกันผู้ใดอยู่ขอนแก่นแน่กะ ยินดีที่รู้จักหรืออยู่จังหวัดไหนค่ะ ยินดีที่รู้จักกับทุกคนทุกๆคนเลย ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในช่อง YouTube ที่มาสาธารณะขนาดเพิ่งเห็นแค่คลิป แค่นั้นเอง ลูกค้าก็เปิดใจแล้วอ่ะ ก็โทรมาสั่งแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วมั้ง ที่ลูกค้าเห็นแค่คลิปคลิปเดียวลูกค้าก็โทรเข้ามาสั่งซื้อของนิดเลยนะคะสำหรับลูกค้าใน YouTube หรือว่าแม้กระทั่งใน Facebook ก็ตามนะคะ หรือลูกค้าเก่าที่ยังอยู่หรือลูกค้าใหม่ ถ้าไม่มีพวกคุณนะคะ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีนิดวันนี้นะคะ ก็ไม่มีความประสบการณ์ที่นิดได้มาจากการขายของออนไลน์สำหรับลูกค้าเก่าๆที่มี Facebook ยังอยู่เนาะแต่บางคนก็คือ Facebook ไม่ได้เล่นแล้วก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ขออภัย เราก็ไม่ได้คิดอะไรกับใครหรอกค่ะนะคะ ไม่เคยคิดโทษแค้นอะไรใครเลย แต่ก็แค่แบบว่าบางทีเรามีความรู้สึกว่าเราเลิกขายนะตอนนั้น เราก็เลยไม่ได้ดูแลลูกค้าก็ขออภัยนะ แต่นี่ก็ดูแลตลอดนะคะ หมายถึงนี่ก็ให้ความรู้วิธีการต่างๆตลอดไม่เคยนั่นเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้านะคะ ที่มาอุดหนุนที่มาสนับสนุนพี่นิดนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ กลับมาซื้อด้วยจ้าใส่เบิร์ดแล้ว อย่าลืมกลับมาซื้อซ้ำนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์อะไรก็ช่างที่พี่นิดขายด้วยจ้า